เล่นเองเล่นชุดนักเรียนอ่ะ
โปรเจกต์เยอะแยะวันนี้ก็บอกโปรเจกต์เขาเยอะแยะ
โอ้โหชุดโอ้โห
ดีใจมาก
เป็นขึ้นสูงไปสูงไป
ฮะ
สูงไป
ไม่สูงไป
ไม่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 
เธอสูงไป
เอาละเอาละ
เอายังเอาแล้วนะ
ไป
เอาไง
เอาเรื่องงานนิดนึงอ่ะ
มา
เอาวันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ฮะร่วมงานครับ
ครับก็มาร่วมงานของตัวเซรั่ม LONARK นะครับผมก็ดีใจมาก ๆ ครับที่ทางอ่าผู้ใหญ่ให้ผมอ่าเป็นเกียรติได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ได้มาจัดโปรโมชั่นดีๆ ให้กับคนที่เดินไปเดินมาครับ แล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ด้วยครับ
ครับ
เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากเลยครับ เป็นการลดราคาที่ถือว่าเยอะมาก
ผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเอง
ๆ แน่นอนครับแน่นอนผู้ชายเนี่ย
เออ
ผู้ชายผู้หญิงคือ ครั้งแรกที่เห็นนะฮะต้องดูดีเราต้องดูแลตัวเองครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพทางการออกกำลังกาย การกินอาหาร
เออ
การพักผ่อนแล้วก็ที่สำคัญการบำรุงทุกอย่างเลยใช่สำคัญมากๆ
ครับ
จะได้ดูหล่อๆ
เออแล้วอย่างตัวนี้มันเป็นไงบ้างมันมันมีความพิเศษยังไงฮะลองใช้แล้วเป็นไง
ความพิเศษที่ผมได้มีโอกาสได้ลองใช้คือเวลาเราทาแล้วเราดมดูอะ
อ่า
มันสดชื่น
เออ
ตัวเวลคือกลิ่นเขาจะไม่เตะจมูกกลิ่นเขาจะไม่แรงเกินไปกลิ่นเขาจะหอมแบบละมุนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เมื่อเรารู้สึกผ่อนคลายเราทาครีมไปเราก็จะแบบมีอะไรล่ะเขาเรียก
ครับ
มีมีความรู้สึกกับมันไปด้วย และตัวเนื้อครีมก็บางเบา
อ่า
เนื้อครีมก็ smooth ดีครับผมแล้วก็ใช้ไปนานๆก็จะเป็นการบำรุงเข้าไปในผิวชั้นลึกด้วย
ครับ ครับอ่ะฝากหน่อยครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ฮะ
ครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับผมโรนาร์นะครับผม
นี่ โอเค
เป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่าเห็นหน้าพี่อ้ำสวยไหมล่ะครับ ก็นี่แหละ
ครับอ่ะปรบมือรับต้อนรับนักร้องขึ้นแท่นนักร้องคนใหม่ครับ ยินดีด้วยฮะ เป็นไงฮะ
เอาลองโชว์เลยค่ะลองโชว์เลย
คือ คือชอบมากเลยแบบ เราชอบนักข่าวทุกคนมากๆเลยเรารักเรา แบบ
Cheer up cheer up
เออชอบทำ
เออ
ทำให้รักขึ้นทุกวันเลย
เออ
ไม่เคย ไม่เคยเขียนข่าวร้ายๆเราเลย
เออเอาเป็นยังไงความรู้สึกเลยที่ขึ้นแท่นนัก
แล้วมี
ฮะ
ร้องเต็มตัวแล้ว เป็นนักร้องเต็มตัวเลยเออศิลปินนะ
เป็นศิลปินละ
ไม่ไม่ไม่เต็มตัวขนาดนั้นหรอกเราก็ทำเพลงไปแล้วเราก็แบบปล่อยปล่อยอยากให้ทุกคนฟังคือ เราก็ประสบความสำเร็จในมุมของเราแล้วที่เราทำเพลงจนเสร็จเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับฟังก็เหมือนมันช่วงวันนี้มันก็มีโซเชียลมีช่องทางให้เราได้ลงอะไรเนาะเราก็อยากเอ่อแสดงความรู้สึกแสดงเอ่อบางอย่างให้ทุกคนได้มาลองฟังดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ฝากด้วยนะครับผมเพลงชื่อว่าจะดีไหม
เออ อันนี้ อันนี้มันเป็นยังไงบ้างแต่งเองหรือทำเองหมดเลยเหรอหรือว่าอะไรบ้าง
ก็แต่งเองครับผมก็ได้เพื่อนมาร์คเพื่อนมาร์คมาช่วย
โอ้
produce ในในเรื่องของการทำดนตรีเพราะผมก็จะเป็นคนที่ทำดนตรีค่อนข้างหนักนิดนึงเราก็
เออ
อืม
ทำมาแล้วก็ให้อ่าคุณมาร์คเนี่ยมาช่วยตบให้มันเบาลง แล้วก็คุณมาร์คก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาก็คือเวลาเขาทำเพลงมันจะมีความ
อืม
80 ย้อนยุคเก่าๆ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยมันจะอ่ ให้เราคือทุกวันเนี้ยเราโตแล้วอ่ะ
ครับ
เหมือนรู้สึกว่าเราโหยหา puppy love อ่ะ
เออ
อ่า
get ปะ บางทีแบบ puppy love มันแบบมันมันมัน
มันฮีลใจเหรอ
มันมันแบบมันหัวใจมันเต้นตึกตักอ่ะ
เหมือนย้อนวัยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
หัวใจมันแบบ กระชุ่มกระชวย ซึ่งแบบเราโหยหามันแล้ว ผมเชื่อว่าใครที่ได้มีโอกาสได้ฟังเพลงเนี้ยผมว่าน่าจะสามารถดึงคุณกลับไปในช่วง puppy love ได้อาจจะคิดถึงใครบางคนในช่วงมัธยม
ครับ
หรือกระทั่งคนที่แบบอายุมากแล้วอย่างผม ก็อาจจะแบบสามารถ puppy love ได้อีกก็ได้ใครจะไปรู้
อ่ะอันนี้คือลงทุนเองหมดเลยทุกอย่าง
ก็ลงทุนเองหมดเลยครับ
โอ
มัน้ไม่ได้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ หมายถึงว่า เพราะว่าบางบางส่วนที่ราคาแพงอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปเราก็ไม่ได้ไปเสียอะไรก็นิดเดียวอย่างก็ได้เพื่อนเกียกเพื่อนเกียกเนี่ยเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง
ตัดไปเพลง
และเขาก็ชอบการถ่ายทำอ่าการออกไปเที่ยวถ่ายทำต่างๆ ก็เลยบอกให้เกียกเนี่ยมาช่วยถ่าย เกียกเขาก็เต็มใจโดยที่ไม่คิดเงินเลย
อ๋อ
แล้วเราก็เดินทางไปสยามกัน โดยคิดบทกันซึ่งซึ่งตรงนั้นเลยครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็อ่านบทกันแป๊บเดียว แล้วก็ทำงานกัน 3 คนที่สยามวันนั้นเลย
คาดหวังยังไงบ้างกับเพลงนี้เราเราส่วนตัวเรา
คาดหวังแรกซึ่งมันสำเร็จไปแล้วก็คือซีนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเอานี้เรื่องนี้ก่อนก็ได้ใช่ไหมซีนซีนสุดท้ายซีนสุดท้ายคือแบบเราไปเล่น
เอ้ย เออ
เราไปเล่นร้องเพลงตรงนั้นอ่ะแล้วแบบมันมีคนมาดูเยอะ
เออ
คาดหวังยังไงเหรอก็คาดหวังให้ให้คนที่มีโอกาสได้รับชมรับฟังรู้สึกรู้สึกไปกับตัวเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คงไม่ได้คาดหวังแบบอะไรอย่างนั้นหรอกมันก็จะเป็นไปตาม คือตอนเนี้ยเพลงมันทำหน้าที่ของมันแล้วครับ
อืม
ต่อจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขา เราก็อาจจะแบบไปขึ้นวิทยุไปโปรโมทเขาสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรียกว่ามันสนองนี้ตัวเองปะ
อ่ะเราอยาก
ก็ก็ใช่ด้วยครับ แต่ยังไม่นี้สุดๆ ถ้าถ้านี้สุดๆ มันก็จะเป็นอีกแนวเพลงหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเพลงถัดไป
นี่ คือการเป็นนักร้องมันก็เป็นอีกหนึ่งในความฝันของเราปะว่าแบบเป็นความฝัน
เราเราเราชอบเอ่อเราชอบ production ของเรื่องดนเรื่องดนตรีครับ เราเป็นคนชอบมาก ๆ เลย ก็ถ้าถามว่าชอบอยากเป็นนักร้องไหมเราเรามีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอยากเก่งมากๆ จนสามารถไปแบบปั้นใครสักคนได้ อาจจะไม่ใช่เปิดค่าย อาจจะเป็นแบบโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออสามารถแนะนำแนวทางอะไรเงี้ยเด็กกับเด็กรุ่นใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
อ่า
คือเราไม่ได้มองว่าเราจะแบบเป็นนักร้องอะไรขนาดนั้นเราเราอยากเราอยากเห็นเห็นแบบอะไรใหม่ ๆ จากคนอื่นๆ จากคนอื่นๆด้วย
อืม
แสดงว่าก็มีการวางแผนไว้
ไม่ได้มีวางแผนเลยครับ เราทำอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆ อะไรที่แบบ อะไรที่เราแบบรู้สึกเอ่อติดขัดอยู่เราก็จะแก้ไขซ้อมตรงนั้นเยอะๆใช่
อันนี้อันนี้มันเป็นเพลงรักไหม
อันนี้เป็นเพลงแอบรัก
เอ้ยแล้วแล้ว
แอบรักใครหรือเปล่า
แล้วตอนนี้
เราแอบรักใครหรือเปล่าตอน
ประสบ
เออ
แต่งอ่ะ
ประสบการณ์จริง
หรือยังไง
เอาเรื่องตัวเองมาแต่งหรือเปล่า
เลิกลัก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 
เออเลิกลากเลิกลากว่ะ
ก็ก็มีจริงๆก็ก็ก็เคยก็เคยแอบชอบเพื่อนเลย
เออ
อ่า
ใช่ก็เคยก็เคยแอบชอบเพื่อน
ตอนที่แต่งอุ้ยไม่ใช่
หรือ
ก็คือเราอยากให้คนฟังนึกถึง Puppy Love เราก็เลยเอา Puppy Love เรามาแต่ง
ใช่ครับแบบ เราก็จับเปียโนแล้วก็ร้องไปเรื่อยๆแบบ
โหเล่นเปียโนได้ด้วย
ไม่ <laughs> เราก็เราก็จับเปียโนแล้วก็ร้องไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคงั้นคำนี้มัน เออ ก็แบบเวลาเราแบบ เวลาเราแบบอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปช้าๆอะไรอย่างงี้
เออ
งอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งเราดู
มันมันเหมือนมีอาการแบบคนกำลังมีความรักอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เออจริง ๆก็ มันใช่ตรงนั้นครับมันใช่ตรงนั้น
เออ
หมายถึงตอนนี้หรือตอนนั้น
แต่ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มี
อ๋อ
คือ
อ๋อ
ความรัก
ตอนนี้เรียกว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เรียกว่าโสดครับ
นี่
แต่ว่าเมื่อกี้พอพูดถึงแบบความรักอะไรหน้าตาเราดูแบบ สดใส
เออ
feeling มันได้เลยอ่ะ
ใช่สิครับ ผมถึงบอกไงครับว่าเพลงนี้มันคือแบบทำให้เราแบบได้ย้อนกลับไป Puppy Love
อ่า
ผมว่าความรู้สึกตอนนั้นแบบอายุ 30 แล้วอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะ มันหายากมากเลยนะ Puppy Love อ่ะ
อ่า
เออ
ส่วนใหญ่ถ้าเราไปเจอเราก็เจออาจจะเจอคนที่แบบโตแล้วเหมือนกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็คงแบบทำงานอ่ามีภาระหน้าที่ต่างๆ
อืม
ซึ่งเราก็อาจจะมีเราอาจจะไม่ได้แบบอุ้ยแอบรักเธออยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ไปกินร้านไอติมกันอะไรอย่างเงี้ยก็จริง
เออ
ๆก็เอ่ออยากเจอ moment นั้นเหมือนกัน
อ่า
เราก็เลยสร้างออกมาเป็นเพลง
อยากจะ
แล้วแล้วตอนนี้เรา
คิดว่า Puppy Love ดีคิดว่าคนนั้นเขารู้ตัวไหมคะ
รู้
อุ๊ย
เออแล้วแสดงว่าเขาฟังเพลงนี้เขาต้องรู้
เอ้ย
ผมเขียนเสร็จปั๊บผมโทรไปบอกเลยเนี่ย
เลย
เฮ้ย
คิดถึงเธออยู่นะตอนเนี้ย
เฮ้
ใช่นานมาแล้วนานมาแล้ว
ย
เออ ก็คือยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อ
แล้วเขารับไหม
เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
กัน
ใช่
แล้วตอนนี้
ตอนโทรไปเขารับ
ตอนนี้เขาตอนนี้เขาตอนนี้เขา
รับ เย่ใจร้ายมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาถามว่าตอนโทรไปเขารับไหม
แล้วตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้เขายังไงอ่ะ ตอนนี้เขาเขาทำอะไรอยู่หรือแบบยังไง
อะไร เออปกติเราก็ไม่ได้อะไรแล้ว
อ่า
ใช่
แล้วตอนนี้เราอยากจะมีแบบว่า
เดี๋ยวว่าตัด Puppy Love อีกครั้งเนี่ย
เออเอา puppy love ในวัยสามเลขสาม
แน่นอนทุกคนทุกคนอยากมี puppy love
เราอยากมีละ
หลายหลายคนอยากมี puppy love
ไม่ไม่อยากมีแล้ว
เรายังไม่อยากมีแล้ว
แล้วเธออยากมี puppy love ไหมล่ะ
เออ อยากอยากอยากก็ได้เออ
ใช่ไหมล่ะเราจำจำความรู้สึกนั้นได้ไหม puppy love อะ
เออเออ
มันมวนท้องเหรออะไรนะ
จำได้ป่ะจำได้เปล่า
แบบอุ้ยเขินคิดไปเองไปนู่นนี่นั่นคิด
เออ
มี
เรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเองเต็มไปหมด
ครับมีไหมล่ะตอนนี้มีคนคุยไหมหรือว่ายังไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย
อยากให้เอาแบบชวนเชิญชวนคนเข้ามาทำให้เรามี puppy love หน่อย
ก็วันๆก็จะเขียนเพลงก็เอ่อก็เชิญชวนนะครับ
เฮ้ย เออดีดีดีเปิดแผงเปิดแผง
เหรอ เหรอเหรอเออเปิด
เออ
เปิดแผงเลยเอา
อ่ะอ่ะ
เอ่อขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับผมใครที่เอ่ออยากมีโอกาสมี Puppy Love นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมใช่ใช่
คุณสมบัติต้องยังไงฮะ คุณสมบัติ
คุณสมบัติเหรอครับเอ่อคุณสมบัติเอ่อเอ่อ
สเปคเป็นไงเออ
ไว้ใส่ไหมไว้ใส่ไหม
ปัจจุบันนะปัจจุบัน
เออ
เอาปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ปัจจุบันปัจจุบัน
ดิตอนนี้ก็ได้
คุณสมบัติไม่ไม่นอกใจครับ
ปัจจุบัน
อุ้ย
เอ้ย
ปะเอาปัจจุบันหมาย
อุ้ย
ตามเทรน
เอา
ถึงปัจจุบัน
เหรอ
เออ
เออ
แสดงว่าตอนนี้เราพร้อมมีแฟนแล้วใช่ไหมตอนนี้เราพร้อมมีแฟนแล้วใช่ไหม
ฮะ อ่าไม่รู้หรอกครับ ไม่รู้มันจะมาตอนไหน
อ่า
เป็นสเปคเป็นไงไหมมีสเปคไหมแบบว่าต้องแบบผมยาว
เออ
สเต็กชอบสเต็กหมูครับ
ไม่ไม่ใช่สเต็กสเต็กสเปคสเปค
เอาเหรอ
ไปเรื่อย
เราไปเราไปสเต็กซะแล้ว
สเปคอะสเปคอะ
สเปคเป็นไงอ่ะมีไหมมีไหมเออแบบ
สเต็กเหรอ
อ๋อ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่ได้คิดเลย
อ๋ออยาก
ได้หมดหมายถึงว่าแบบให้เขาเข้า
ต้องลองคุย
คุยกันรู้เรื่อง
กันได้คุย
คือไม่รู้สิไม่ไม่รู้เลยแบบ สเปคก็อาจจะแบบมันอาจจะแบบเจอแล้วมันแบบมันอาจจะทุกอย่างมาองค์ประกอบมารวมกันนะเออโลกหยุ่นโลกหยุ่นโลกหยุ่
โลกอยู่หยุ่นไหมต้องโลกอยู่
ต้องหัวใจเต้นตึกตักแรงๆ
อ่า
ที่เราบอกว่าทำไมต้องแบบขอไม่นอกใจแสดงว่าเราเจอประสบการณ์แบบนี้มา
ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงตัวเอง
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
ตัวเ
คุณสมบัติคุณสมบัติ
ขอโทษอ๋อ
อง
อ๋อ
ใช่ ไม่ไม่มีหรอกไม่เคยมีใครนอกใจหรอก
อืม
มีแต่เราอะเคยเมื่อก่อน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่
เป็นเรื่องแล้ว
อะแล้วได้ประเด็นแล้วเอาเริ่มเลย
ไม่เมื่อก่อนเด็ก
เอา
อ๋อ
อ๋
เด็ก
อย่า
ๆเด็ก
อ
อย่าเงียบนานสิอย่าเงียบงาน อย่าเงียบงาน
อ่าอ่ะแต่ว่าล่าสุดก็ตัดสินใจตัดผม
ๆ อะไรฮะ
แล้วคุณเด่นคุณตัดสินใจตัดผมหั่นผมเปลี่ยนลุค
เปลี่ยน จากผมผมยาวตอนนั้น
อ๋อไม่หรอกครับพอดีว่ามันต้องทำงานงานหนึ่งครับ
เออ
เอ่องานนั้นเขาก็จะต้องมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างเรียบร้อยนิดนึง
ๆอ่
อ๋อ
ซึ่งขัดกับเรา
า
เศร้ามาก ตัดไปน้ำตาไหลไปตัดไปน้ำตาไหลไป
เอ
หลายคนดีใจว่าในที่สุดคุณพ่อ
อ
ตัด
ตัดผมสักที
กลับมาแล้ว
แล้ว
แต่ว่าผมเศร้าใจอะสิ
คือเราชอบลุค
ใช่ชอบ
ทำไมชอบทรงนั้นมาก
ชอบผมยาว
เราชอบลุคนั้นเหรอ
อ๋อ
เมื่อวานนั่งดูเอ่อสิบสิบสองราศีเทปแล้วผมมันยาวผมโอ้โหคิดถึงผมยาวมากเลย อาจจะต้องใช้เวลาเกือบปี
เกิดนะจับเลย
แสดงว่าถ้ามีโอกาสได้ไว้ก็อยากจะกลับไปไว้แบบนั้น
เออจริง
มีโอกาสได้ไว้อยากจะกลับไปไว้ครับ
อายุเท่าไหร่
แต่ตอนนี้แบบคงไม่มี
อายุเท่าไหร่นะ
ๆสามเอ็ด
โอกาส
สามเอ็ด
ก็ว่ามันยาวช้า
อ๋อ
ใช่มันยาว
อะวันเกิดที่ผ่านมาอีกปีนะสาม
อายุครบ 31 ปี
เออ
อ่า
ไม่เคยสามมา
ไม่เคยสำเร็จ
เคยสามสิบเอ็ด
ไม่เคยมาก่อน
มาก่อน
มาเลยยัง
ไม่เคย
ไม่เคย 31 มาก่อน
เออ
ปีนี้พิเศษมากเพราะว่าเราได้เลข 31มา
เออ
31 ซึ่งก็ก็ก็อาจที่ที่บอกว่าที่ที่พิมพ์ในจีอะบอกว่าหมอดูทัก
เออ
ว่าจะประสบความสำเร็จจะจะรวยอะไรเงี้ยซื้อหวยเลย
เออเป็นไงเป็น
เป็นไง
แล้ว
ไง
ถูกกิน
เป็นไง
ตั้งตั้ง
เละเทะเลย
ตั้งเป้ายังไงกับชีวิตตัวเอง
ก็ถูกหวยครับ ตั้งเป้าชีวิตไว้
เฮ้ย
อ๋อ
กี่ใบกี่ใบกี่ใบ
ตั้งเป้าชีวิตไว้เหรอ กูอยากอยากแบบ อยากแบบ อยากฉลาดอะ เข้าใจปะคือแบบ อยากแบบคิดอะไรให้ทันเร็วๆอะแบบตั้งเป้า
อ่าอ่าอ่า
เออ
หมายชีวิตแบบสมมติแบบเวลาเราเจอแบบเรื่องที่แบบแย่ๆมากๆอะไรเงี้ยอยากตั้งตัวให้ทัน
อ่า
อ่
อะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่
า
ฝึก skill ความฉลาดไปเรื่อย
า
อ่า
อ่า
อ่ะ
อย่าถาม
ทำไมอะ
อย่าถามดิ
มันเจ็บช้ำเหรอ
ขออุบไว้ก่อน
เออ
อะไม่ถามก็ได้
อ้าวแล้วเราก็ไม่ตอบด้วยใช่ไหม
อะไม่ตอบด้วย
เอออ่ะไม่เป็นไรรอเปิด
เพราะเราก็ไม่รู้
รอเปิดทีเดียวอ่ะมาโอเค
อ่ะรอรอเปิด
โอเคได้
ครับ
ตามนั้นค่ะ
ครับผมครับ
เรียบร้อย
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน
ขอภาพนิ่งฝั่งนี้ก่อนนะคะ
โอ้ซึ้งใจมากซึ้งใจมากว่า
ถึงใจถึงใจ
เอามา
ที่เคยได้ฟังครับ
อะไรเด่น เด่นคุณเด่นคุณกล้องกล้องนี้ลูกหนึ่งสองโอ้โหโอ้โหหล่อเว้ยหล่อเว้ยสามเอ็ดแล้วมันหล่อว่ะ
หล่อเว้ยสามเอ็ดแล้วหล่อเว้ยหนึ่งสองสามเอ็ดแล้วมันหล่อเว้ย สามเอ็ดครั้งแรกอะหล่อเลยเออสามเอ็ดแล้วหล่อเลย
เอ็แล้วมันหรอ อ่ะกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สามเอ็ดเองเหรอวะ
หล่อมาก
โอ้โห
ขอกล้องนี้ต่อนะจ๊ะ
ดูสุขุมเลยดูสุขุม
สักครู่ครับไปนะครับ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
พี่ก็เพิ่งสามเอ็ดนะ
แล้วใครมันจะสามเอ็ดสองรอบวะ หนูสิบสาม
เฮ้ย
สมอง
อุ้ยแต่ว่าน้องหยกช้างน้องหยกเป็น
ไม่ได้เจอนะ
ไปกูเนี่ยให้มันไปถ่ายรูปให้ใช่ปะให้ช่างภาพมันไปถ่ายรูป